เอานะครับตอนนี้นะครับวันที่สามของการเดินทางของเรานะครับ
สวัสดีครับทุกคน
วันนี้วันที่สามเนาะของการเดินทาง
ของการเดินทางของเรา
เช้านี้เวลากี่โมงนี่
หกโมงสิบนาทีครับ
หกโมงสิบนะครับผมตอนนี้
หกโมงเช้าครับ
เรากำลังอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับผม
จะเดินทาง
โดยมีนะครับ เต่ากนก
ครับ
นะครับผมแล้วก็ อีกหนึ่งช่องนะครับของ
ช่องที่เราวางเคยวางไว้นั่นแหละ
ครับผม
ช่องอะไรไม่รู้ยากเหลือเกิน
<laughs> ช่องอะไรนะ
ไม่รู้อะเอาเดี๋ยวเราวางไว้ให้แล้ว
โอเคครับ
ช่องเราง่ายกว่า
เนาะ ส่วนตอนนี้เราก็กำลังนะครับซื้อตั๋วเครื่องบินเรียบร้อยนะครับผม
เฮ้ย
เรากำลังจะบิน
ไป
นะแต่เรายังไม่บอกนะว่าบินไปที่ไหน
นะครับ
อ่าเดี๋ยวผู้ท่านผู้ชมมาคอยติดตามดีกว่าว่าเราจะบินที่ไหนกันโอเคนะครับ โอเคครับงั้นก็ไป
ไปขอแบงค์พันด้านหลัง
<laughs>
ผม บ๊ายบายครับ
เข้ามาในเกตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผม
ใช่ครับ
ตอนนี้เราว่าเราจะหักเงินเดือนบางคนนะครับเนื่องจากว่าไม่ทำหน้าที่นะผม
ไม่ทำหน้าที่ยังไง
<laughs>
หรือหาเงินเดือนที่โดนหักเงินเดือนผมก็ไม่ได้ไปเที่ยวดิ
เนาะ น้าเต่าเนาะหักเงินเดือนนี้ก่อนเนาะ ในเครื่องแล้วนะผม เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับนะครับเจ้าของช่องสองช่องเนี้นะครับโดยเฉพาะคนนี้นะไม่เคยขึ้นเครื่องนะครับเดี๋ยวเราก็รู้นะครับว่าอาการเป็นไง
เราจะ เราถ่ายเก็บไว้
ต้องถ่ายเก็บไว้เนาะเดี๋ยวเก็บไว้ที่ระลึกดีกว่า อาการของคน คนกลัวความสูงก็จะประมาณนี้ครับ เราก็ลงเครื่องไปที่เรียบร้อยแล้วนะผม ส่วนสถานีต่อไปนะครับที่ไหนเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับผม วันที่สามของการเดินทางของเรานะครับ
รู้สึกว่าร้อนมากครับ
ตอนนี้เราลงเครื่องร้อยนะฮะอุณหภูมิน่าจะอยู่ที่ประมาณ
ไม่เขาบอกว่ายี่สิบเอ็ดองศาอ่ะ
ยี่สิบห้าครับยี่สิบห้าตอนนี้ยี่สิบห้าครับผม
ตอนลงมา
ตอนลงครับผม เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราจะไปที่ไหนนะครับสถานีต่อไปโอเคนะครับผม
ใช่ครับ ครับผม
จากที่เมื่อกี้เราได้ขึ้นเครื่องนะแล้วก็มีคนหนึ่งนะครับ ที่มีอาการเกร็งนะครับผมในการขึ้นเครื่องนะฮะ
จับอะไรได้จับครับ
จับอะไรได้จับหมดครับ
จับอะไรโคตรแข็งอ่ะ
รู้สึกว่า
กล้ามเนื้อนี่ขึ้นตรงนี้เลย
โมจงมือถือนะครับนับกระเป๋าหมดนะครับผม
แล้วโทรศัพท์ใช่ไหมอันนัดใช่ไหมครับ
เออไม่ใช่พี่รัฐครับพี่รัฐอยู่กับผมครับ
ไอเก็บมาดิครับ
เขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกว่าให้เกียรติความสูง
อ๋อให้เกียรติความสูงใช่ไหม
ไม่ใช่อะไรหรอกครับกลัว
เรียกว่ากลัวเลยเขาเรียกว่าให้เกียรติ
ครับตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปใน
ไก่
ยังจุดเป้าหมายแล้วนะครับ
ไก่ที่จังหวัด
ตอนนี้เราก็เริ่มเอาละครับ กินข้าวนะครับผม
หาดใหญ่นะครับ
เต่ากินไก่ได้ด้วยเหรอครับ <laughs> ปกติเต่ากินแต่ผักบุ้งเนี่ย
ได้ครับ
ส่วนช่องนู้นก็
ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ยังไม่ว่างจะถ่ายทำนะครับผมกำลังกินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะ
อยากมีตากล้องเป็นทีมตัวเองนะครับ
<laughs>
อันนี้ต้องถ่ายเองแล้วก็พูดเองนะครับ
หลังจากที่เราเดินทางออกออกมากันได้ประมาณสักชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ทีมงานแล้วก็
ไม่หลับครับ
เอาทีมงานไม่หลับนะครับ แต่ทีมงานอีกช่องหนึ่งก็
เรียบร้อย
คอหักแล้วนะครับ หลังจากกินข้าวเสร็จนะครับ ทีมงานทีมงานเรายังอยู่ครบนะ ยังไม่มีใครหลับนะฮะ ส่วนทีมนู้นเขาเรียบร้อยแล้วนะแบตหมดนะฮะ
เรื่องเขา
สงสัย <laughs> เครื่องน็อก
ตายแล้วติด
สงสัยตื่นอีกทีก็คงถึงที่หมายนะ
ลง ท่าเรือท่าเรือท่าแพครับ
ท่าเรือ
สรุปท่าเรือหรือท่าแพครับ
ท่าเรือครับท่าเรือ
อ๋อ
ครับผม
ท่าเรือนี่มีเรือหรือไม่แพครับ
อ่าเขาบอกว่าจะขี่แพข้ามข้ามทะเลไปฮะ ช่วยกันทอนะฮะ
ไป เราโดนพัดโดนเราเราโดนพัดไปอยู่ไหนไม่รู้เลย
อ่ะนับตอนนี้เราก็
เราก็ถึง
มาท่าเรือที่จังหวัด
ท่าเรือ ตูนครับ
สตูลนะผม
ท่าเรือที่นี่ชื่อท่าเรือท่องเที่ยว
ท่าเรือ
ปากบาร่า
ครับผม
ครับผม ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นเรือ
ยังเกาะนะครับผมส่วนเกาะอะไรนั้นเดี๋ยวต้องติดตามนะครับผม
แต่แต่สุดยอดมากครับ
ครับผมเห็นว่าเป็นเกาะขึ้นชื่อใช่ไหมฮะ
อันนี้ผมตั้งใจผม
ส่วนพี่ตีก็เหมือนจะย้ายบ้านนะครับตอนนี้
ผมจะมาเข้าเป็นเรือครับ
อ๋อเป็นเป็นเดือนเลยใช่ไหมฮะ โอเคครับ
ตามผมมาครับผมจะพาไปขึ้นเรือ
ครับผมโอ้โห
รู้สึกว่าตอนนี้เราต้องระมัดระวังมาตรการโควิดนะครับคนเยอะมากครับ
ครับผม ครับผม ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มแห่มาเที่ยวเยอะนะครับผม
แต่ก็ร้อนด้วยครับ ใช่
โอเคครับเดี๋ยวเราไปขึ้นเรือนะครับ
ครับผมเจอกันครับ
นี่เราก็ถึงท่าเรือแล้วครับหลังจากวุ่นวะวุ่นวายเป็นชั่วโมงนะครับผม
แม่นนะครับขนาดฉีดแล้วยังตัว อี ที เค ครับ
ใช่ครับขนาดฉีดแล้วนะครับยังไม่ได้นะครับผมยังต้องตรวจอีทีนะ
ใช่ครับ
ครับผมสรุปโดนโดนแย่เขาแล้วกี่ทีครับสอง อ๋อทีเดียวนะโดนแย่สองที
เขายังเก็บข้อมูลเอาไว้
ยังเก็บข้อมูลไว้อยู่นะครับ โอเคครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่ท่าเรือนะครับกำลังรอเรือมาอยู่นะครับผม
ใช่ครับ
เรือน่าจะคันนี้หรือเปล่าฮะ
ข้างล่างนี่ครับ
ข้างล่างนะฮะอ๋อข้างล่างมีหลังคาฮะโอเคนะครับ ครับตอนนี้เราก็ขึ้นเรือแล้วนะครับผม
ใช่ครับ
ครับ
เรากำลังจะไปเรือ
เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูนะครับเมื่อกี้มีคนกลัวเครื่องบินแล้วนะฮะ
ความเร็วนี่
เรามาดูนะว่าบนอากาศกลัวนะแล้วว่า ตรงน้ำจะกลัวไหมนะครับ
ความเร็วไม่เคยกลัวครับ
ความเร็วไม่อ๋อเรือไม่เคยกลัวใช่ไหม
ครับ
โอเคครับผม เอาละครับวันนี้
เอาละครับ
มันเป็นวันที่การเดินทางวันที่สามนะครับของทริปแรกวันนี้นะครับผม
ที่เรา ใช่ครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่
จุด ไอจุดแรกของ
ครับผม
ใน
ของทริปวันนี้
ของที่วันนี้คือ
นะครับผมก็คืออยู่ที่อุทยานแห่งชาติ
อุทยาน ตะลุเตาครับ
มีที่มาที่ไปไงไหมฮะที่ตรงนี้
เขาได้ยินมาว่า มีนักโทษนะครับ
อ๋อก็คือเป็น
นัก
สถานที่แห่งนี้เคยเป็นที่คุมขังนักโทษเก่ามาก่อน
ใช่ครับเขาเอามา
อ๋อนะครับผม
ใช่ครับเขามาไว้ตรงนี้ครับ
ครับไว้ตรงนี้นะครับเพื่อที่ไม่ไม่ให้
เอา
หนีออกไปได้
ใช่ครับ
ใช่ครับแล้วปัจจุบันนี้นะปัจจุบันนี้คือยังยังมีอยู่ไหมหรือยังไง
ปัจจุบันนี้น่าจะไม่มีแล้วครับเพราะเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
นะ อ๋อโอเคครับผมนึกว่าที่หลุดมันนี่หนึ่งคนไม่ใช่นะ
อันนี้อันนี้
อ่าอ่าอ่าทะลึ่ง
ไม่รู้จักครับแต่ไม่รู้เป็นใครครับ
<laughs>
แล้วมาจากไหนครับผม
อ๋อนึกว่านึกว่าคนนี้ที่หลุดออกมาหนึ่งคนไม่ใช่นะฮะ
มาจากไหนครับมาจากไหนครับ ดูดูนะครับ
ครับ
เขาบอกมาจากกรุงเทพแต่ดั้งเขาเหมือนลงไหนครับ
<laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเราไป
ครับเดี๋ยวเราจะไปดูจุดที่ถ่ายรูปครับ
เดินชมบรรยากาศรอบๆกันนะผม
ครับ
ครับผม จากเขาสู่ ทะเล
ทะเลครับ
นะครับผม ทะเลแห่งนี้ก็น้ำใสมากนะครับผมก็กำลังวางแผนกับ อีกช่องหนึ่งนะครับว่าเย็นนี้เราน่าจะหาเรื่องจับปลากันนะฮะ
ดำหาอะไรครับ
แล้วตอนไหนเราจะเข้าร่วมช่องกันสักทีครับเนี่ย
ส่วน
ปลาอะไรครับ
<laughs> มา ว่าว่าจะหาหาจับปลาปักเป้านะฮะ
ทะเล อย่าให้เล่นเลย
เฮ้
อย่าให้เล่นเลย
ยอย่าดีกว่านะครับไม่ไม่เอาดีกว่านะฮะ
ช่อง ช่องมันจะกลับมา
เดี๋ยวช่องบินนะครับผม
เพิ่งจะกลับมาลงคลิปก็บินซะละ
บรรยากาศดีมากนะครับ ก็ผู้คนก็เริ่ม ทยอยมาเที่ยวกันแล้วนะครับผม นะครับตอนนี้เราก็มาถึงที่เช็คอินจุดที่สองนะครับผม
เขาเรียกว่าเกาะอะไรนะ
อ่า
เกาะ
เขาเรียกอะไรครับ
ไข่เต่า
เกาะ
เกาะไข่
เกาะ
ไข่
เกาะไข่
เกาะไข่
ไข่
อ่าเกาะไข่ไม่มีเต่า
เฉยๆไม่มีเต่าครับเกาะ ไข่
อันเนี้ยอันเนี้ยเกาะไข่นะครับตัวอันเนี้ยเกาะเต่าไอเนี้ยไข่เต่านะ
ไข่เต่า นี่ไข่เต่า
ไม่ใช่
<laughs> ไม่เกี่ยวใช่ไหม นะครับอันนี้เป็นจุดเช็คอินจุดที่สองนะครับแต่
แดด แดดแรงมากครับตอนนี้
ถามว่า บรรยากาศดีไหมบรรยากาศดีนะครับ
แดดแดดแรง
แต่แดด
แรง
อุณหภูมิสูงไปนิดนึงนะครับผม
ครับ บรรยากาศขาวครับ
บรรยากาศได้ยินข่าวทะเลขาวมากนะ
ทะเลขาวทะเลน่าเล่น
ทะเล
ทะเลใช่ไหม
แม่นก้า
อ๋อโอเคครับ
<laughs> โอเคครับ
อันนี้ที่ที่นี่เขาเรียกว่า
ยังวาเลย
ครับผม เห็นเขาว่าไงนะครับประตูสู่อันดามันเลยใช่ไหม
เขาบอกว่าถ้าใครรอดแล้ว
จะ
พบเนื้อคู่
เนื้อคู่
ครับ
แล้วถ้าเนื้อคู่ไม่มี
ก็เอาเนื้อเดี่ยวครับ
เนื้อเดียวนะ
โอเคครับ
เนื้อเดียวเนื้อแดดเดียวก็ได้
เนื้อแต่เดียวนะ
ว้าวไป
โอเคครับผม
ไปครับ
เดี๋ยวไปเจอกัน
เราจะรอบกลับ
ใน
ครับผมไปสถานีต่อไปครับ
ใช่ครับ
ไปครับผม
คิว
เดี๋ยวครับ
มา
เอาละครับตอนนี้เราก็ได้ลงเรือเป็นที่เรียบร้อย
กำลัง กำลังถึงที่พักแล้วครับ
ครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะเลยครับ
เกาะไข่ครับใช่ไหมไม่ใช่
ฮะ เอา
เกาะลิเป้
เกาะลีเป๊ะนะผมบรรยากาศดีมากนะครับผมนักท่องเที่ยว
ดีครับ อะไรครับแล้วถ้ากอไผ่อ่ะ กอไผ่
<laughs>
จ่ายจัดของเสร็จแล้วก็ ลงออกลงมาดูเกาะ
นี่นี่มันต้องเล่นในนี้
มาถ่ายรูป
ครับ
มาดูพระอาทิตย์ตกนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ช่วงนี้ก็ โควิดครับนักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะแต่เย็นนี้น่าจะเยอะอยู่ครับรอดูเย็นนี้ดูละกันครับ
ครับ ครับผม ครับผม โอเคนะครับวันนี้ภารกิจของเราวันนี้นะเราก็ถึงที่พักนะครับ ส่วน พรุ่งนี้
รอติดตามครับเจอกันครับ
ครับผม